รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่า สดชื่นจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะขึ้นมาที่จังหวัดเชียงรายอยู่บนดอยผาฮีนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยววันนี้จะไปดูประเพณีกินข้าวใหม่ของชาวอาข่ากันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามบุ๊คโกะมาเลยค่ะ ตลาดสดพระรามสี่
วันนี้พาคุณผู้ชมมาสูดอากาศต้อนรับลมหนาวกันที่ดอยผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเราเดินทางลัดเลาะทิวเขาขึ้นมาบนดอยผาฮีที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเลยทีเดียวเพื่อมาเจอสิ่งนี้
ดอยผาฮีนี่นะต้องบอกก่อนว่ามีชาวเขาเผ่าอาข่านะคะอาศัยอยู่และที่สำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วง high season ค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศก็จะเย็นสบายแบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะขึ้นมาบนดอยผาฮีนะคะมานอนที่โฮมสเตย์นะคะรวมถึงรับประทานอาหารอร่อยๆนะคะเป็นอาหารชาวอาข่านั่นเองนอกจากอาหารชนเผ่าอาข่าแล้วนะคะยังมีกาแฟที่เรียกว่าปลูกบนนี้ดีที่สุดจะรสชาติเป็นแบบไหนเดี๋ยวบุ๊คโกะจะพาคุณผู้ชมไปดื่มกันค่ะตามมาเลย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอย
โอ้โหพ่อหลวงค่ะอากาศข้างหลังดีมากๆตอนนี้ที่บุ๊คโกะยืนอยู่ก็ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดู แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะคะเวลาที่เราจะเห็นทะเลหมอกเราจะเห็นตอนกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถ้าตอนเช้าๆก็ประมาณเจ็ดโมงก็
เจ็ดโมงถึง
ถึงประมาณเก้าโมง
เก้าโมง
บางวันก็อาจจะทั้งวันก็มีแล้วแต่วันครับครับ
หรอ อะแต่วันนี้ที่เรายืนอยู่ประมาณยี่สิบองศานิดๆตั้งแต่ตื่นเช้ามาความสูงบนยอดดอยผาฮีเนี่ยนะคะมันมีความสูงเท่าไหร่คะพ่อขา
โดยเฉลี่ยนะครับที่เรายืนอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สูงสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย
โอ้โห
จากระดับน้ำทะเล
นอกจากร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็ยังมีโฮมสเตย์ที่เป็นของ คนในหมู่บ้านบนดอยผาฮีนี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะพ่อ
คนในหมู่บ้านอาชีพหลักจริงๆก็คือทำกาแฟแต่อาชีพรองเนี่ย จะทำการท่องเที่ยว
อ่า
จะมีจะมีร้านคาเฟ่แล้วก็มีที่พักโฮมสเตย์ซึ่งที่พักโฮมสเตย์เนี่ยของเราก็เกือบทุกหลังคาเรือนที่ทำกันนะครับแล้วก็เป็นของคนในชุมชนจะไม่มีคนที่อื่นมาแล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วของเรามีกฎระเบียบที่ชัดเจน
คือ
ที่ถ้าใครมาพักที่นี่แล้วเนี่ยขั้นต่ำสุดเนี่ยหัวละหรือว่าคนละไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยบาทพร้อมอาหารเย็นเช้าแล้วก็กาแฟ
อ๋อ ทุกครัวเรือนที่ทำโฮมสเตย์จะต้องมีราคามาตรฐานเดียวกัน
ครับแล้วก็การคืนกำไรสู่ชุมชนก็คือ ทุกคนที่มาพักเนี่ยทางเจ้าของโฮมสเตย์เนี่ยจะต้องมีค่าบำรุงเข้าสู่
ส่วนกลาง
ส่วนกลางเนี่ย ท่านละยี่สิบบาทซึ่งจะเป็นในการพัฒนา อะไรต่างๆในหมู่บ้าน
พ่อหลวงอรันเป็นผู้ใหญ่บ้านผาฮีมากว่า สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ และอย่างที่พ่อหลวงบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟชั้นดีที่หนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ด้วยสภาพอากาศและสภาพพื้นที่ จึงทำให้กาแฟที่นี่มีรสชาติโดดเด่นนั่นเองล่ะค่ะ
ทุกดอยกาแฟรสชาติอร่อยหมด และดีแตกต่างกันแต่ผาฮีมันโดดเด่นตรงไหนครับพ่อ
ครับ ดมดูอ่า
อ๋อมันหอมเข้มนะ เฮ้ยเธอ อันนี้คือสายพันธุ์อาราบิก้าป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม กลิ่นรู้เลย
ของเราเนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือสภาพพื้นที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่สำคัญที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าทุกคนที่มาเห็นก็คือของเราเนี่ยจะปลูกกาแฟไว้กับป่าอยู่ร่วมกับป่า
ฮะ อ๋อ
พูดง่ายๆคืออยู่ ใต้ป่า
อยู่
อย่างที่เราทราบกันค่ะว่าพื้นที่บนดอยผาฮีเมื่อก่อนชาวบ้านจะปลูกฝิ่นเป็นอาชีพหลักแต่หลังจากได้รับการส่งเสริมจากทางราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา พื้นที่ปลูกฝิ่นบนดอยผาฮีจึงเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ทำการเกษตรปลูกพืชเมืองหนาวหนึ่งในนั้นก็คือกาแฟซึ่งชาวบ้านก็ยึดเป็นอาชีพหลักตั้งแต่นั้นมาค่ะ
นี่ไงกาแฟของจริงต้นกาแฟปลูกตามไหล่ทางบนเขาอากาศเย็นๆสบายแบบนี้ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
ในผาฮีเราปลูกอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่ ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบจะเป็นอย่างเงี้ยฮะใต้ป่าใต้ต้นไม้ใหญ่
เพราะว่า
ครับเนื่องจากเราอยู่ร่วมกับป่า
ขึ้นยากไหมพ่อ
ก็ไม่ยากครับโดยปกติเนี่ยปลูกสามปีเนี่ยก็จะได้เก็บรุ่นแรกละ
โอ้ก็ไม่นานนะถ้าอย่างนั้นสามปีปีนึงเก็บกี่ครั้ง
ไม่นานไม่นานไม่นาน ปีหนึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราเก็บตั้งแต่เดือนตุลาแต่ว่าปีนี้สุกช้านิดหนึ่งก็ตุลาพฤศจิกาจนถึงมีนา
อ๋อก็มีเวลาเก็บ
เหมือนเหมือนผลไม้ทั่วไปก็สุกครั้งเดียวต้นกาแฟจริงๆเนี่ยอายุนานมากก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ก็ ห้าหกสิบ ปี แต่ว่าถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยโดยประมาณสักสิบปีสิบห้าปีเงี้ยเราก็ตัดโคนต้นก็คือทำเสาใหม่ให้แตกหน่อใหม่
อ๋อเหรอ โอ้ก็สบาย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันก็โตขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
เรียกว่าปลูกครั้งเดียวเก็บขายได้หนึ่งช่วงอายุคนเลยทีเดียว แต่พ่อหลวงบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยค่ะ กาแฟจากดอยผาฮีเป็นสายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชาวบ้านทำเองแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียว
อ่าอ่าจะมีสองเม็ดข้างในคุณบุ๊คโกลองชิมนี้ดูเพราะว่าน้ำเนี่ยหวานมากทำให้
อุ๊ย อ๋อนี่ไง
มีนกนกสัตว์อะไรต่างๆมาอยู่
เออจริงด้วยอ่ะ ทำไมมีสองเม็ดอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ไปตากกับกาแฟ
ใช่ อ่าครับ
เมื่อวานจริงด้วยอ่ะ
อ่าถ้าเม็ดเดียวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเมล็ดโทนหรือว่าพีเบอรี่
เพราะว่า
อ่าเป็นเป็นอ่าเม็ดเม็ดโทนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยพูดตรงๆก็คือเม็ดไม่สมบูรณ์
เม็ดเม็ดเดียวเลยเม็ดใหญ่เลย อ๋อ แต่แต่แต่ก็ขายได้เหมือนกัน
อันนี้จะแพงกว่าคือหาได้น้อยหาหาได้น้อย
อุ้ยรสอ่ะ รสอ่ะแพงกว่าด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเวลาเขาคัดขายเขาก็จะเอาไปตากให้แห้งถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขายอย่างนี้ขายโลเท่าไหร่คะพ่อ
ก็จะมีขายเป็นกะลาก็ปีที่แล้วก็จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
กะลาหนึ่ง
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นสารกาแฟสารก็คือเหมือนข้าวสารเนี่ยก็ขายอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
เออ อ๋อเหรอราคาก็ดีมากรายได้ก็สูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรายได้หลักเลยของชาวผาฮีเลย
ครับครับ ครับ ครับ
หลังจากที่เรา เลิกจากปลูกฝิ่น
ครับ
มาปลูกกาแฟก็ทำให้ชาวอาข่าบนดอยผาฮีเนี่ยมีรายได้สร้างอาชีพมีการศึกษาที่ดีมีชีวิตที่ดีเนาะพี่เนาะดีมาก
มีชีวิตที่ดีครับด้านเรื่องการศึกษาด้วยด้านสุขภาพด้วยแล้วก็ความเป็นอยู่ครับ
มากๆเลยแหละ ใช่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เห็นเลยว่าวัยรุ่นยุคใหม่ก็อยากกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าคุณภาพชีวิตของชาวเขาเผ่าอาข่าบนดอยผาฮีดีขึ้นเพราะทำไร่กาแฟนี่แหละค่ะช่วงหน้าไปชิมกันว่า กาแฟของดอยผาฮีจะเด็ดจริงหรือเปล่า
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะอืมร้อนมากลวกปากเลยอ่ะวัยรุ่นยังยี่สิบกว่าอยู่เลยอ่ะทำไมไม่ชอบอยู่ในเมืองหรอ
ผมอยาก present วัฒนธรรมกาแฟของเราให้ คนได้เห็นครับพี่
อ่า
ประตูผีหรือประตูหมู่บ้านเชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยพิทักษ์ปกป้องคุ้มครอง
ข้างบนก็จะมีโตก
อันนี้ก็คือเหมือนหิ้งเขา
ใช่อันนั้นเนี่ยเราใช้ประกอบพิธีกรรมให้บรรพบุรุษเรามากินมาเส้นไหว้
และหลังจากเซ่นไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้ว ของไหว้ที่เป็นมงคลและทุกคนจะต้องกินก็คือ
ตลาดสดพระรามสี่